สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพ้อกับ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่างน้อยพาเพลิน Official อีกแล้วนะคะ ได้หยังกินน้อมื้อนี้ ได้ไก่ทอดกับแกงเทโพเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า แบบต่อจากทุกคน เมื่อกี้ปิดลำโพงนะทุกคน ช่างน้อยพาเพลิน Official นะคะทุกคนค่ะ มุมเก่ามุมเดิมของเฮาค่ะทุกคน แซ่บๆยั่วๆค่ะ เทโพหมูสามชั้นนะคะ ไก่ซอสมะเขือเทศนะ กินง่ายอยู่ง่ายไปกับช่างน้อยนะคะทุกคน มื้อนี้อุ่นแกงเทโพกินเด้อพี่น้อง แกงเทโพเหลือตามื้อพุ้นแหละ เอามาอุ่น มันเหลือก็เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เข้าช่องฟรีซไว้ อยากไปได้ให้ก็มาอุ่นกินพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย บ่ต้องซีเรียสค่ะ อันนี้เมนูใหม่ ไก่ทอดซอส ซอสมะเขือเทศยั่วๆ กินกับข้าวฮ้อนๆ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อย่าไปคิดหยังหลาย คำใหญ่ๆ คำตาสวด อื้อหือ เลิศ ทำเองกินเองนักเลงพอ หมูสามชั้นยั่วๆ พี่น้อง อื้อหือ สรุปข่อยยังบ่ได้ไปกินอันบุฟเฟ่ต์ทุเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อยอยากหัวเจ้าของแหม มื้อใดมื้อใดก็คนหลายหลาย ก็บ่ได้ไปกิน อดซุมื้อพี่น้อง มื้อใดมื้อใดก็คนหลายค่ะ คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้อง รอเขาจัดรอบใหม่ อื้อหือ ไก่ทอดซอสนะคะ แล้วก็ไก่หมักซอส แล้วก็ทอด อร่อยนะทุกคน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องช่างน้อยพาเพลิน Official ด้วยนะคะ บ๊ายบาย